เอ้ยเราตอนนี้ก็มาห่อนเหอนแล้วเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบื้งว่าเือนเก่าก็เป็นเหอนหลังที่สองกอเหอนเก่าอายุทิงอ่ะอูยุถึงลังเือนนี้ลางล้างย่งกอมขามันนั่นแหละได้เงาก้อมาขาตัวนี้หลังเหอนปลาเนี่ยไม่ได้บอกมานแ่ป้อมไปดีไปดีเราบงยาโอเเราเนี่เอเราจังยายมาจุนี้เดินพาไปเลยนี่มันเหมือนห้าน ตะกี้ขายเคื่ยงขายขนมหวานนั่นเด้อแต่ตอนยูโมซีอันเอจนนี้ยังตุดยกินแล้วน้อเลยน้อซื้อมาตอนแขอย้ายมาเบิ้งจากนั้นเดนเีเาั่อยองนียีอนัสตอน

ดแบบอ่าห้องน้ำนี่ก็ยังเขาว่ายังเลยวะยังอิงเชื้อธรรมศาสตร์แต่ว่าพี่น้ำอุ่นนะฮะเชื้อธรรมศาสตร์แต่ว่าอยู่นี่นี่สิ่งที่ว่าต้องมีก่อนต่องขึ้นน้ำอุ่นละเคาว่าแต่ช่วงยามนี้ที่ว่าฮว่านะฮะสวยามนี้เป็นอันนี้เป็นตัวเสียมต้มเสียมเอี่ยมาทำนี้ต้องไ้กินต้มเสียม มาเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งเลยฮะเพื่อนอันน <H> <search S 2> ี้เลยอันนี้จะเป็นห้องนอนของของเอื้อยในห้องโถห้องแม่เตาห้องไปนอนไหมอันนี้เป้องเยียบจังโมมีแัมก่อนบะโมทันแล้ยวแฉมนะโบกกับโมทันแล้วโบเลยโบแร่ด้วยแอบป้องอันนี้เป็นตู้เก่าตะกี้อันเอ็ดเฟอร์นิเจอร์ด้อยู่เหมือนจืดตะกี๋ เฮ็ดเฟอ head head ร,ร์นิเจอร์ตะกี้หมืนอาชีพหลักเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดตู้ปะตางตู้โซนี่ที่ว่าเฮ็ดขายนะตะกี้นะตู้เหมือนตู้นี้เลยตู้โซนะ,น,นะพอเฮ็ดตั้งแต่ปสามปสี่อะเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์พอเฮ็ดป็นเบิดตู้ตังตู้ตังตะกี้พอนอนเดียวเนาะห้องน,องนี้ห้องนี้แล้วห้องนี้มันน้อยเนาะตะกี้เนาะแล้วเขาพอเลย,ย้ายไปนอนห้องนั้น อันตนห be ัวตยนอนองดิเดกเท้ามันอนกลงเลยเานี่ตอดวยูเลยลายลายเต็มเลยลาย้าชายเคนอเกิดคอมด์ตอรเมืวานรเตเม็ดเยอะโตะอาออกแล้วเนาะโต๊ะนี้นอนนอนตะครีมันตอนนั้นจะมีโต๊ะยู่นีแบบประมาณแบบเริ่มเริ่มเขียนเพลงเขียนเลย่มมันยูนีโอโหพเต็งเพลงเตงเลยนะ ด,ดีกีตเฮียนดีกีต้ากีต้าก็ขอยืมแลมันจู่อ้ายเขามาเมื่อก,กี้มันอยู่ห้องนี้เอาถนไดอันนี้ยังไม่เอาอันนี้เอาออแค่ก่อนหลายอันเนาะมันเป็นเลือได้ก็เฮือกเหลือมันเบรดกันเสากัมลาเสากัมที่เราเจอนี่มันก็ให้เราเต้น